มันมีก่อนหน้านี้เหมือนมีซินแสเนาะเขาทักว่าแบบจะต้องเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยไปถามคุณมะปรางมาแล้วส่วนตัวเรายังไงบ้างฮะ
เชื่อไม่เชื่อ
โอ้มองกลางแล้วนะมอง
ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าคือวันนั้นน่ะมันเป็นวันที่เหมือนกับเล่าเหตุการณ์แล้วกันนะคือมันเป็นวันที่ผมอ่ะไปดูดวงในแต่ละปีทีเนี้ยวันนี้เราก็ เราก็เลยลองชวนเขามาดูด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มาดูเรื่องว่าเรื่องคู่กันหรืออะไรเงี้ยเราดูเรื่อง ทะเบียนรถควรจะเป็นเลขอะไรแล้วก็วันนี้ปีนี้เราควรจะต้องแบบว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาเนี่ยก็ดันอยู่ดีไปถามขึ้นมาว่า แล้วหนูสองคนจะไปด้วยกันรอดไหมคะอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเหมือนคำถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับ คือผมอะตอนถามผมก็หันไปมอง ถามอะไรวะ
สะดุ้งเลยเหรอ
แบบเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเหมือนกับว่าเขาบอกว่า
เออ
เออเราสองคนเนี่ยไม่ใช่เนื้อคู่กันเขาตอบงี้
เออ เออ
แล้วบอกว่าถ้าหลังจาก5 ปีอะยังคบกันอยู่ค่อยกลับมาดูใหม่
อ่า
อะไรอย่างงี้ มะปรางพูดหลังจากที่คบ5 ปีแล้วแบบโป๊ะ แล้วก็พูดว่าอ่ะฉันไม่กลับไปดูแล้วค่ะ
เออ
เออ
เอออย่างตอนนั้นเองที่เขาทักเราจึ้งไหมเราแบบอุ้ยอย่างนี้มะ
จริงตอนจริงๆตอนนั้นที่ดูอ่ะ
ผมอ่ะคือผมอ่ะเป็นคนที่ ผมเป็นคนที่50-50ครับหมายถึงว่าเราเชื่อครึ่งหนึ่งเราไม่ได้เชื่อครึ่งหนึ่งแต่เหมือนพอถูกเหมือนเขาถูกถามอย่างเงี้ยมันก็เป็นปมในใจเขามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเฮ้ยจะคบหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็คอยบอกเขาตลอดว่าเอาจริงๆแล้วอะถ้าสมมติทุกวันนี้เรามีความสุขใช้ชีวิตด้วยกันอยู่แล้วมันแบบว่ามันก็โอเคแหละมันไม่จำเป็นจะต้องไปแบบไปจำกัดเวลาว่าจะต้องแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคาดหวังในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต
อ่า อ่า
แสดงว่าส่วน
อะไร
แต่ตอนที่ดูตอนนั้นน่ะหม่าม้าเราค่อนข้างตกใจเพราะว่าเป็นสินแสประจำครอบครัวเรา
ตัวโอบ
ใช่ใช่ใช่มาไปดู
หม่าม้าค่อนข้างจะจึ้งเลยตึ้งเลย
มาจึ้ง
จึงจึงจึง
มาก็เออจ้า <laughs> จ้า
<laughs>
เขาว่ายังไงบ้างคุณหม่าม้า
เขาเหมือนมาม่าก็ไม่ได้คิดว่ามาปางจะถามคำถามนี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ เหมือนกลับมาคุยกับเราส่วนตัวโหเขาบอกหมอดูก็แรงเหมือนกันนะ <laughs> อะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบว่าไม่ได้เขาบอกว่าก็ มันอยู่ที่เราใช้ชีวิตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาโอบไม่ได้คิดหรือ
ผมไม่ได้คิดขนาดนั้นคือผมรู้สึกว่า คือบางคนมันเป็นเรื่องความเชื่อของแต่ละคนด้วยอะครับถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตทุกวันนี้มีความสุขแล้วมันก็มีความสุขอะครับ
แต่ระหว่างทางอ่ะหมาปางค่อนข้างที่จะเก็บไว้ในใจแล้วเป็น
มาปังเครียด
ใช่เขาเก็บไว้
เรื่องที่รู้สึกว่า จะเลิกไม่วะจะเลิกไม่วะอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นคำเหมือนเป็นละ
คำสาปคำสาป
เขาเออผมชอบมากเลยเขาเขียนเนี้ยล้างคำสาปได้แล้วแล้วทุกคนก็มาเขียนพาดหัวข่าวว่าล้างคำสาปมะปางอาถรรพ์5
เออ
ปี
แล้วเรื่องนี้มันทำให้เราแบบว่ามีปัญหากันบ้างไหมแบบหวั่นไหวระแวงหรืออะไรอย่าง
อุ๊ยของผมอ่ะไม่มีของผมอ่ะผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีแบบอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบว่าเป็นอาถรรพ์หรืออะไรอย่างนี้เลยครับผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วทุกคนทุกคู่มันจะมีเรื่องที่เกิดความไม่เข้าใจกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยถึงทุกวันนี้พ่อแม่ผมก็ยังนั่งตีกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่สินแสคนนี้ยังอยู่ใช่ไหม
อ่ะอย่าง
ผมไม่ได้
หมายถึงว่าเขายังดูให้ครอบครัวเรา
เขายังดูอยู่ไหม
ไม่ครับ
ไม่แล้ว
หลังจากวันนั้นก็หมายถึงว่าก็กลับไปหาเขาบ้างแล้วคือบางทีโอ้ยคือเหมือนกับว่าเราว่าง
ตอนที่เขา
ไม่ยอมไม่ใช่ไม่กู
บ้าง
ไม่เป็นไร
เราว่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยพูดต่อเลย
โอบโอบไปอย่างนั้นเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันหล่น
เราว่างบ้างเราไม่ว่างบ้างเราก็เลยแบบว่าเออก็ไม่ค่อยได้ไปดูเขาสักเท่าไหร่เลย
อ่ะแต่อย่างที่เขาบอกว่าถ้าเลย5 ปีให้กลับมาดูใหม่อย่างเงี้ยเราไม่อยากกลับไปเช็คเหรอฮะ
ไม่ไปแล้ว
เพื่อมันจะดีแบบปีหน้าแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาแบบว่าไปปุ๊บแล้วเขาทักว่าไม่ใช่อีกนั่นก็หน่อยไปอีกอะไรอย่างเงี้ยผมแบบกลัวเป็นอย่างนั้นแล้วสุดท้ายแล้วพอเขาหน่อยแล้วจะแบบว่าเฮ้ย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 จะเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันจะเป็นตาบาปเขาไปอีก
<laughs> อ่าอ่า
อย่างตอนที่เขาทักนี่คือไม่ได้แบบเขาไม่ได้บอกให้แก้คงแก้เคล็ดอะไรเลย
แต่ระหว่างทางที่ผ่าน
ไม่เขาแค่บอกว่า
ใช่ไหมครับ
ถ้าเกิน5 ปีนะกลับมาหาเขาใหม่
อืม
อ๋อ
แต่ระหว่างทางมะปรางก็เสริมดวงทุกจังหวัดเลยนะ
โอ้เขาเอาทุกอย่าง
ไปทั้งพม่าไปทั้งอะไรหมดเลยนะ
เอาหมดเลยตอนนั้นก็คือตอนปัจจุบันเนี่ยอะไรที่มันแบบว่าสายมูเนี่ยเขาได้เขาทำหมด
เออ
อ่า
รถเนี่ยจากสีขาวเปลี่ยนเป็นสีชมพูชมพูแซลมอน
สีชมพู ใช่เขาเกิดความสุข
แล้ววันที่เขาขับวันที่เขาไปต่างประเทศเนี่ยผมอ่ะจำเป็นจะต้องนั่งรถจากบ้านเพื่อไปสตาร์ทรถเขา
อ่า
แล้วก็อ่ะขับออกมานิดนึงผมก็ขับไปแบบว่าอ่ะขับไปซื้อของที่บิ๊กซีอย่างเงี้ยแล้วพี่นึกสภาพผมลงมาจากรถที่เป็นสีชมพูแบบชมพูกลาง
อืม
เออ
ห้างอย่างเงี้ยคนก็แบบ
เออ
เฮ้ยใครวะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออแต่เรื่องดวงมันไม่ได้แบบส่งผลอะไรกับคู่เราเนอะเพราะเราเป็นคนที่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ทางนู้นแบบ
ใช่ ใช่
เต็มที่ไง
เต็มที่
คนนู้นเขาก็เชื่อถึงขั้น
เออ
เรียกว่างมงายพอสมควรก็พอได้
เออ
ใช่
จริงจริงๆโอบคิดว่าคู่เราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
อุ้ยมันผ่านอะไรมาเยอะนะครับหมายถึงว่าช่วงเวลาด้วยช่วงแบบว่าคือ มันมีทั้งปีเบญจเพสผมด้วยปีเบญจเพสเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเกิดเรื่องนู่นนี่นั่นไม่สบายเจ็บป่วยอะไรเงี้ยครับผมมันก็ผ่านอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าโหมันก็5 ปีมันก็ เป็นเวลานานอยู่
อืม
แต่งแก้เคล็ดไปเลยไหมคะ5 ปีครบพอดี
โหบ้านยังไม่ได้แต่งนะครับ
หรือซินแสเขารอให้เลิกเราอยู่หรือเปล่าคนนั้นน่ะ
เออ
ออกเสียงชัดเลย
เออ
ผมมาแค่กลัวนะว่าถ้าสมมติเขาแค่บอกว่าเออให้5 ปีอะค่อยกลับไปแต่ว่า
เออ
แค่กลัวว่าสุดท้าย5 ปีกลับไปแล้วบอกว่า ยังไม่ใช่นี่เขา
เออกลับมากลายเป็นสาบเราอีกรอบหนึ่ง
สาบอีกทีนึงไหนอุตส่าห์เคลียร์ปมมา5 ปีนานอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออเออก็ตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตคู่กันไป
ใช่ครับ ใช้ชีวิตปกติไปเลยครับแล้วก็บอกว่าเวลาจะไปดูดวงก็อย่าถ้าไม่แน่ใจจริงๆก็ไม่ต้องถามเขาอะไรขนาดนั้นก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใกล้
แต่เขาก็ดูบ่อยนะ
อืม
ใช่ครับผมเอาทุกทางจริงคนนี้
เออ
จริงๆเวลาเขาไปเติมดวงเติมรักเนี่ยเขาพาเราไปด้วยไหม
ใกล้
ไม่ครับผมเขาดูของเขาเองตลอดเลยครับผมเวลาเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปลี่ยนกันเองจนผมมารู้ทีหลังแล้วอะไรเงี้ย
เออกลายเป็นตอนนี้ถ้าไปดูดวงห้ามดูเรื่องความรักไปแล้วไหมคะบอกเขาไหม
คือดูหมายถึงว่าสุดท้ายเขาดูครับผมหมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าเจาะจงไปเลยว่าเฮ้ยคนนี้มันใช่เนื้อคู่หรือเปล่าอะไรเพราะเขารู้สึกว่าคำถามนี้มันฝังใจเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเราแบบว่าดูเรื่องถ้าดูเรื่องความรักเราก็ดูว่าเออปีนี้มันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็มีทักมาอยู่นะว่าปีนี้แบบว่า
อืม อืม
จะมีแบบว่า ทะเลาะกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่มีนะครับแต่ก็หวังจะไม่มีเหมือนกัน
โอ
ครับ
เคครับ
โอเค
ขอบคุณครับ